มีอีกเรื่องหนึ่งเคสของสายไหมต้องรอดเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ช่วงนี้โอ้โหคุณเอกภพทำเคสเยอะมากเลยเป็นเรื่องความเดือดร้อนของอาม่าอาม่าแกอายุ
โอ้โฮ ค่ะ
75 แล้ว ก็มาร้องเพจสายไหมต้องรอด บอกว่าถูกคนชื่อนามสกุลเดียวกันกับอาม่าเลย ไปสวนสิทธิ์แล้วก็เอาที่ดินของอาม่าไป
อ้าว
อาม่าบอกว่ากว่าจะรู้ตัวนะท่านผู้ชมกรมบังคับคดีมายึดที่ดินจะไปขายทอดตลาดอยู่แล้ว
โอ้ชื่อเดียวกันกับอาม่าเป๊ะ
ใช่ค่ะ ลองไปดูนะคะ อาม่าชื่อว่าปัทมาแซ่เตียว อายุ 75 ปี มากับหลานสาวชื่อว่าคุณชลิดาจุธาวนิชกุลนะคะ วันนี้เอาหลักฐานเป็นโฉนดที่ดิน 1 แปลงขนาด 1 ไร่อยู่ในตำบลบ้านใหม่อำเภอบางรักจังหวัดนนทบุรี มาร้องขอความเป็นธรรมกับคุณเอกภพสายไหมต้องรอด หลังจากถูกคนชื่อนามสกุลเหมือนกันเป๊ะๆมาสวมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็เอาโฉนดที่ดินไปทำธุรกรรม
อื้อฮือ
โดยที่ตัวอาม่าแกไม่รู้ อาม่าแกมารู้อีกทีนึงบอกว่าตอนถูกกรมบังคับคดีจะมายึดที่ดินแล้วเอาไปขายทอดตลาดถึงมารู้ว่าเอ้าโดนคน
ค่ะ
มาสวมโฉนดที่ดินเป็นชื่อตัวเอง
อืม
คุณชลิดาหลานสาวของอาม่าเล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณปี 2558 มีคนคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อกับนามสกุลเหมือนอาม่าเป๊ะๆเลยคือชื่อปัทมาแซ่เตียวแต่อายุต่างกันนะ อายุเขามากกว่าอาม่าประมาณ
ค่ะ
10 ปีได้ ไปขับรถชนคนแล้วมีการฟ้องร้องกัน ทีนี้ทนายความของฝั่งคู่กรณี ก็เอาชื่อนี้ปัทมาแซ่เตียวไปสืบทรัพย์ เพื่อจะมาชดใช้ค่าเสียหายจากกรณีรถชน แล้วก็มาเจอที่ดินของอาม่าก็คือชื่อปัทมาแซ่เตียว
อ้อ ค่ะ
ทนายก็เข้าใจว่าทรัพย์สินที่ดินเนี่ยเป็นของคู่กรณีค่ะ ก็เลยดำเนินการให้คนคนนี้มาสวมสิทธิ์เป็นเจ้าของทำเรื่องที่กรมบังคับคดี แล้วก็ไปแจ้งความเท็จว่าตัวเองทำโฉนดที่ดินหาย จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจว่าอ๋อโฉนดที่ดินเนี้ยเป็นของคนชื่อปัทมาแซ่เตียวก็คือคนที่สวมสิทธิ์คนนี้จริงๆ เจ้าหน้าที่ก็เดินเรื่องขายทอดตลาดไปในราคา 900,000 บาท จำนวนนี้แบ่งชดเชยคู่กรณีที่ขับรถชนไป 400,000 ส่วนที่เหลืออีก 500,000 บาท นางปัทมาคนที่ไม่ใช่เจ้าของที่ดินตัวจริงที่ไม่ใช่อาม่านี่นะก็มอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปรับเงินจากกรมบังคับคดี จากนั้นไม่นานบุคคลคนนี้ก็เสียชีวิตไป
โอ้โฮ
คือเรื่องมันซับซ้อนมาก
ค่ะ
ทีนี้กลับมาทางอาม่าอาม่าที่เป็นเจ้าของที่ดินตัวจริงกับครอบครัวยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนนั้นน่ะตอนที่
อ้อๆ
เอาเงินชดใช้กันไปเรียบร้อยแล้วอ่ะอาม่าบอกว่ายังจ่ายภาษีที่ดินตามปกติอยู่เลย
นึกว่ายังมีอยู่นะคะที่แปลงนี้
ใช่ลองฟังดูค่ะ
เงินเนี่ยนะคะที่ขายได้อะเขาก็เอาไปให้กับคนที่คุณปัทมาคนนั้นที่ไม่ใช่คุณย่าหนูเขาชนไปประมาณ400,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็คุณปัทมาที่เป็นคนชนจริงๆเนี่ยเขาก็ดันมีการ
ได้ 500,000กว่า
ไปรับเงินทอนจากศาลด้วยนะคะที่เหลือนะคะ อีก 500,000 กว่าบาทนะคะโดยเขาไปแจ้งความเท็จว่า
500,000 กว่า
โฉนดที่ดินเขาหาย
ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 58 ทำไมถึงเพิ่งมาร้องขอความเป็นธรรมตอนนี้นะคะ อาม่ากับหลานสาวบอกว่าที่ผ่านมาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เพราะว่าช่วงปี 63 ถึง 65 กรมที่ดินเนี่ยไม่ได้ส่งเอกสารมาแจ้งให้เสียภาษี ครอบครัวก็ไม่ได้เอะใจอะไร เข้าใจว่าอาจจะมีการยกเว้นการเก็บภาษี เพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
จนกระทั่งปี 65 สถานการณ์โควิดคลี่คลาย อาม่าติดต่อไปบอกเนี่ยเราต้องเสียภาษีเพราะมีที่อยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าตอนนั้นล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่ถึงแจ้งกลับมาว่าที่ดินถูกขายทอดตลาดไปแล้ว ก็เลยทำให้เพิ่งรู้ว่าอาม่าถูกคนชื่อเหมือนสวมสิทธิ์ฮุบที่ดินไปค่ะ
ก่อนหน้านี้เราจ่ายภาษีใช่ไหมคะตามที่บอกว่าไปถึง62แต่ว่าใบมันไม่มาใบมันไม่มาใบมันไม่มาเราก็เขาอะคือเข้าใจผิดคิดว่ารัฐบาลเวฟให้ช่วงโควิดเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะโควิดอะมันก็คือตั้งแต่63ไปจนถึงประมาณสัก65แล้ว 65ปลายปีก็ยังไม่มาอีก66ตอนต้นปีก็เลยพากันไปกรมบังคับไปกรมที่ดินเพื่อไปตามเอกสารว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มา
แล้วมันเจอโควิดไงเออ เออ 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 อืมมันเงี้ยเข้าใจมันแบบ
มันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบ
ค่อยรู้เราค่อยรู้ เพิกเฉย
เพิกเฉยคือเราไม่รู้เรื่องอะค่ะ
อ๋อนี่คือหลายคนก็สงสัยว่าเรื่องเกิดมาตั้งแต่ปี 58 นี่จะปี
ค่ะทำไม
67 แล้วไม่รู้เรื่องได้ยังไง
ไม่เอะใจเลยที่ผ่านมา
คือถ้าฟังคุณชลิตาอธิบายเนี่ยคือเข้าใจว่าเวลาทางกรมที่ดินเนี่ยเขาส่งใบมาให้จ่ายภาษีใช่ไหมก็จ่ายต่อเนื่องแต่ช่วงโควิดเข้าใจว่าอ๋อสงสัยรัฐบาลเขายกเว้นให้เพราะเห็นประชาชนเดือดร้อนก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรทีนี้ก็พอไปตามที่กรมที่ดินอ่ะมันถึงได้โป๊ะแตกไงว่าอ้าวโดนคนอื่นเขามาสวมสิทธิ์เนี่ยค่ะคือคุณชลิตาตั้งข้อสงสัยแบบนี้เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินรู้เห็นด้วยหรือเปล่าถึงแม้คนจะมีชื่อนามสกุลเหมือนกันแต่คนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีจุดต่างแน่นอนนั่นก็คือเลขบัตรประชาชน
ค่ะ เขายกให้อ่ะ ค่ะ
ไม่มีทางที่เลขบัตรประชาชนคนคนเดียวกันจะเหมือนกัน
ไม่ได้เช็คเหรอเจ้าหน้าที่
ได้เช็คไหมเจ้าหน้าที่อ่ะแล้วที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ต้องไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดินให้ข้อมูลเป็นเจ้าหน้าที่คนเดียวกันกับที่ทำธุรกรรมขั้นตอนการขายทอดตลาดด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องย้อนกลับไปดูว่ากรมที่ดินรับทราบเรื่องตรงนี้หรือเปล่าพอเกิดเรื่องปุ๊บทางครอบครัวก็ไปฟ้องศาลยุติธรรมเพื่อขอให้มีคำสั่งยกเลิกคำสั่งบังคับคดีขายทอดตลาดไปและเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบและเยียวยาจากความผิดพลาดของทางเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วคุณชลิตาบอกว่าที่ดินผืนนี้นะคะถูกขายเปลี่ยนมือมาหลายรอบปัจจุบันมีคนไปสร้างเป็นที่อยู่อาศัยแล้วราคาประเมินปัจจุบันก็พุ่งไปไร่ละ 3.5 ล้าน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณเอกภพบอกว่าจะพาผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมกับคุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้กำกับดูแลกรมที่ดินให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วย